ครับวันนี้ทางอู่วอร์ก็มี สินค้าที่จะมานำเสนอหรือว่า อุปกรณ์ที่ดัดแปลงครับมานำเสนอ อย่างตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเครื่องสูบน้ำ กำลังทำอยู่ครับ นี่ก็เหมือนกันเครื่องสูบน้ำเหมือนกัน กำลังทำอยู่เหมือนกัน ครับ ที่เหลือก็เป็นพวกมอเตอร์ไซค์ สามล้อพ่วงหลังนะครับ กำลังทำอยู่ กำลังผลิตอยู่ ครับรูปแบบการผลิตก็เหมือนเดิมครับ มีเบรกมือมีเกียร์ถอยมี กระทะมีล้อยางใหม่ดีดใหม่ ไม่หมดโช้คใหม่ครับกำลังขึ้นงานอยู่ ครับ มีเบรกมือมีเกียร์ถอย มีเกียร์ slow เดินหน้าได้8เกียร์ slow ได้ทุกเกียร์ของเดินหน้า ถอยหลังได้ทุกเกียร์ของเกียร์เดินหน้านะครับ เหมือนกันทุกคัน เหมือนกันทุกคันสำหรับลูกค้าที่อยากได้พวกอุปกรณ์กระป๋องนะครับไอ้พวก ก็เรียกลังลูกปืนไว้สำหรับใส่อุปกรณ์เครื่องมือ ก็มีนะครับก็มี ครับ ทุกคันมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ท่อเสียเราเปลี่ยนท่อใหม่นะครับเป็นท่อใหม่ เป็นเสียงใหม่เป็นท่อใหม่เป็นของใหม่แล้วก็เสียงไม่ดังมาก ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ท่อเสียใหม่เครื่องยนต์ฟิตใหม่แล้วแต่สภาพเครื่องยนต์ที่มานะครับ เหมือนกันทุกคัน ลักษณะทุกคันเหมือนกันหมดมีคลัตช์มือ มีทรงแบบนี้หมดดีดใหม่โช้คใหม่ ท่อเสียใหม่บังโคลนอะไรขึ้นใหม่หมด ลักษณะแบบนี้นะครับมีระบบเบรกระบบเบรกน้ำมัน เรากลางเป็น หน้าแปลนนะแปลนยอยนะเป็นหน้าแปลนยอยเป็นของเก่าญี่ปุ่น เป็นแหนบครับเป็นแหนบ เบรกมือเบรก หลังเป็นระบบน้ำมันหมด ไฟท้ายไฟหรี่ กันชนท้าย บังโคลนอะไรเนี้ยมีหมดนะครับมีหมด เรายังมีพวกกระบะดำ อันนี้รถยนต์คาริเบียนมาทำดำไฮดรอลิกนะครับ สินค้าทุกชิ้นมีประกัน1 ปี กันชนท้ายไซเรียวฝาท้ายบังโคลน อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นเหล็กทุกชิ้นเป็นเหล็กคาร์บอนไนท์นะ บังโคลนก็ พับเหล็กอย่างหนาเลย2 มิล 5ใช้ยาวครับใช้ยาว แหนบเหมือนกันหมด เพลากลางหลังเพลาท้ายหลังใช้เป็นของญี่ปุ่น มีอะไหล่ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศไทยที่นำไปใช้นะ ไม่ต้องกลัวว่ามีอะไร ช่วงหน้าก็ของรถยนต์ทั่วไป ยางใหม่รีดใหม่กระทะใหม่โช้คใหม่ ทำสีใหม่ทุกคันครับทำสีใหม่ทุกคัน คันนี้กำลังประกอบอยู่ ยางก็ใหม่614ยางใหม่ นะครับ ถูกใจก็กดติดตามดูนะครับเผื่อมีอะไรที่จะให้ทางร้านดัดแปลงให้ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ ก็ทักมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ